ขอเสียงตบมือค่ะ Applaus für die nächste Thai-Tanzdarstellung. Einmal Applaus bitte.
รูปทรงกุมพัน เอยขอพรัน กลายเป็นความทอง
ขอเสียงตบมือค่ะ Applaus für die nächste Thai-Tanzdarstellung. Einmal Applaus bitte.
ราเมตตามติด ชิด กระชัน
กวางขันล่อเล่น
ถ้ายัง
กวาง ชำเลืองมอง โลดลำพองเยาะยอ ต่อรามิน
พระแลเลงเพ่งพิษผิด สังเกต ทรงเดชจากสอนศาสตร์เนยขาดคำสิ้นเนย หนาวเหลียวด้วยพลังทางกา ยินเอยถูกความยินวางวายกลายเป็นมารเอย
เจ้ารักช่วยพี่ด้วย เจ้ารัก ช่วยพี่ด้วย เจ้ารัก ช่วยพี่ด้วย
ขอเสียงตบมือดังๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบลงเวทีนะคะ ใครอยากจะถ่ายรูปแล้วก็มอบพวงมาลัยนะคะ ตอนนี้เป็นโอกาสของท่านนะคะ Wer möchte, kann jetzt gerne noch ein Foto machen. Das
วุฒิช่วย ผู้ช่วยอธิการบดีนะคะ เป็นหัวหน้าคณะนำมาในวันนี้นะคะ มาร่วมงานสงกรานต์กับพวกเรามาด้วยใจนะคะ น้องๆมาด้วยใจมาด้วยทุนตัวเองนะคะ ป้าป้าแม่แม่ๆก็อย่าลืมนะคะให้ค่าขนมน้องๆหลานๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะได้ม บ เอ่อไมค์ให้กับ ของทางคณะนะคะ